เกิดเหตุหินภายในเหมืองทองบาลารัตเขตเมาท์เคลียร์รัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียถล่มเมื่อช่วงค่ำวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คนจำนวนมาก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่คนงานในเหมืองทองกำลังปฏิบัติงานกันตามปกติ จู่ๆหินที่อยู่ภายในเหมืองก็ถล่มลงมา จนทำให้คนงานชายวัย สามสิบเจ็ด ปีเสียชีวิต ขณะที่มีคนงานอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสในช่วงล่างของร่างกาย ส่วนคนงานที่เหลืออีก ยี่สิบแปด คนถูกอพยพออกจากพื้นที่แล้ว หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบไปยังจุดเกิดเหตุทันที รอนนี่ เฮเดน เลขาธิการสหภาพแรงงานออสเตรเลียในรัฐวิกตอเรีย กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า สมาชิกสหภาพแรงงานที่เหมืองเคยแจ้งข้อกังวลเกี่ยวกับการขุดแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
Uh, it's our understanding that they were working under uh, unsupported ground, and that ground gave way, um, trapping uh, both miners uh, and killing one. Um, this is absolutely devastating news.
นอกจากนี้เมื่อปี สองพันเจ็ด ที่เหมืองทองบาลารัตแห่งนี้ เคยมีคนงาน ยี่สิบเจ็ด คนติดอยู่ใต้ดินภายในเหมืองเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือออกมา